สวัสดีครับ แมนยูนะจ๊ะ ขอนำเสนอ คนไม่ทำงานไม่มีสิทธิ์วิจารณ์ ประโยคเดียวนะครับ สะท้อนซีเกม 2025 ทั้งงาน แฟนกีฬาได้ยินแล้วต้องขยี้ตาครับ รองนายกบอกว่าคนไม่ทำงานไม่มีสิทธิ์วิจารณ์ แต่คำถามคือพวกเราที่จ่ายภาษี ดูงาน ดูพิธี ดูความพัง นี่เรียกว่าไม่ทำงานหรอครับ ในวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ธรรมนัส พรหมเผ่า ให้สัมภาษณ์กับพรรคกล้าธรรมนะครับ ถึงพิธีปิดซีเกมครั้งที่ 33 สาระสำคัญมี 3 เรื่องใหญ่ครับ 1. ภูมิใจผลงานซีเกมไทยเป็นเจ้าภาพ 2. ทัพนักกีฬาไทยคว้า 233 เหรียญทอง 154 เหรียญเงิน และ 108 เหรียญทองแดง เป็นเจ้าเหรียญทองสมัยที่ 14 ทำลายสถิติเวียดนาม 3. ประโยคที่ดังสนั่นประเทศ คนไม่ทำงานไม่มีสิทธิ์วิจารณ์ พร้อมอ้างว่าประเทศเพื่อนบ้านมีความสุข ทูตหลายประเทศโทรมาชื่นชม ประธานสหพันธ์กีฬาทางน้ำโลกก็ชม ผมแยกให้ชัดนะครับ ผลงานนักกีฬาสุดยอดไม่มีใครเถียง เด็กไทยนักกีฬาไทยสมควรได้รับคำชื่นชม 100% แต่ที่แฟนกีฬาวิจารณ์นะครับ คือการจัดการของฝ่ายบริหารไม่ใช่ตัวนักกีฬา และประโยคที่ว่าคนไม่ทำงานไม่มีสิทธิ์วิจารณ์ มันอันตรายมากนะครับ เพราะถ้าใช้ตรรกะนี้จริง คนดูบอลวิจารณ์ VAR ไม่ได้ คนดูซีเกมวิจารณ์พิธีไม่ได้ ประชาชนวิจารณ์รัฐไม่ได้ ทั้งที่ความจริงก็คือเงินภาษีเสียงของประชาชน สิ่งที่ย้อนแย้งหนักนะครับ เพราะท่านบอกเองว่าขอบคุณทุกเสียงวิจารณ์จะนำไปปรับปรุง และสุดท้ายนะครับ ตกลงให้วิจารณ์หรือห้ามวิจารณ์กันแน่ แล้วก็ในช่วงพิธีปิดเนี่ยครับ แต่ดันพูดว่าขอเปิดการแข่งขันวซาน บอกว่าคนไทยวิจารณ์เยอะ แต่ยกต่างชาติมาชม งานพลาดเป็นลิตร แต่คำอธิบายคือคนโทรมาชมเยอะ ฟังแล้วอารมณ์มันเหมือนสอบตกทั้งห้อง แต่บอกว่าเพื่อนบ้านชมว่าตั้งใจเรียน ถ้าผู้อำนวยการยังมองว่าคำชม ความจริง คำวิจารณ์ศัตรูซีเกม 2025 จะไม่ใช่บทเรียน แต่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ต่ำลงครับ และสุดท้ายนะครับ คนที่ซวยที่สุดไม่ใช่นักการเมือง แต่ก็คือนักกีฬาไทยรุ่นต่อไป และแฟนๆล่ะครับคิดว่าประชาชนผู้เสียภาษีมีสิทธิวิจารณ์งานรัฐไหม การอ้างว่าต่างชาติชมเพียงพอแล้วหรือสำหรับความผิดพลาดชัดๆซีเกม 2025 คือความสำเร็จจริง หรือแค่พูดให้ดูสำเร็จ คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาโพสต์สุดซึ้งหลังมิเกลโรดริโก ประกาศสุดช็อกอำลาทีมชาติไทย มูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับดาวยิงตัวเก่งทีมชาติไทย นักฟุตซอลไทยคนแรกในบริษัทนะครับที่คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสูงสุดของสเปน โพสต์ความเคลื่อนไหวถึงมิเกลโรดริโกนะครับหลังประกาศสุดช็อกอำลาฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ หลังจบทัวร์นาเมนต์ครับซีเกม 2025 พลาดเหรียญทองครั้งแรกในบริษัทหนึ่งคำเชื่อมั่นในวันนั้นสร้างตำนานในวันนี้เจ้าเหม็นนะครับยกมิเกลคือหนึ่งที่โชคดีที่สุดในอาชีพฟุตซอลของตนระบุข้อความว่าขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่มอบให้คนไทยหนึ่งในความโชคดีที่สุดอาชีพฟุตบอลของผมคือการได้มีโอกาสทำงานร่วมกับโค้ชอย่างคนได้เรียนรู้แท็กติกฟุตซอลและทัศนคติที่ดีจากคนการเป็นคนที่ดีถ่อมตนและอัธยาศัยดีผมมีโอกาสติดทีมชาติไทยครั้งแรกในปี 2017 คุณเป็นคนแรกที่พูดกับผมว่าคุณมีศักยภาพที่สามารถไปเล่นสเปนได้แต่มันขึ้นอยู่กับคุณหลังจากนี้คำพูดของมิเกลเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมทุ่มเทและพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะทำให้ได้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมในวันนั้นนี่ก็เป็นการโพสต์สุดซึ้งถึงมิเกลโรดริโกนะครับหลังประกาศอำลาทีมชาติไทยไป ความรู้สึกแฟนอาเซียนทึ่งหลังเห็นวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยทุบอินโดคว้าเหรียญทองครั้งประวัติศาสตร์ควันหลงหลังทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยครับภายใต้การนำทัพของโค้ชปาร์คกีวอนโชว์ฟอร์มสุดแกร่งนะครับไล่ความเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปสุดระทึก 3-2 เซต 25 20 16 25 25 23 23 25 และ 15-12 ครับส่งผลให้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยครับจารึกประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองซีเกมครั้งแรกในรอบ 8 ปีเรามาฟังความรู้สึกของแฟนอาเซียนทึ่งกันดีกว่านะครับหลังเห็นวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยทุบอินโดคว้าเหรียญทองครั้งประวัติศาสตร์ครับเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลยทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้คอมเมนต์ที่2นะครับนี่คือรอบชิงวอลเลย์บอลที่ตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ซีเกมที่เคยมีมาคอมเมนต์ที่3อินโดนีเซียสู้ได้ดีมากแต่ไทยรับมือกับความกดดันได้ดีกว่าคอมเมนต์ที่4การชนะในเซตที่5แสดงเห็นถึงหัวใจแชมป์อย่างแท้จริงคอมเมนต์ที่5การคุมทีมของโค้ชปาร์คสร้างความแตกต่างอย่างมากให้กับทีมชาติไทยคอมเมนต์ที่6ทั้ง2ทีมเล่นวอลเลย์บอลคุณภาพสูงตลอดทั้งเกมคอมเมนต์ที่7ไทยรักษาความนิ่งได้ดีในช่วงเวลาสำคัญที่สุดคอมเมนต์ที่8เหรียญทองนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยอย่างแท้จริงคอมเมนต์ที่9อินโดนีเซียจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมหลังความพ่ายแพ้ครั้งนี้คอมเมนต์ที่10ความเข้มข้นของเกมนี้ทำให้แฟนกีฬาอาเซียนลุ้นกันจนแทบหยุดหายใจคอมเมนต์ที่11ไทยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาคู่ควรกับการเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คอมเมนต์ที่ 2 รอบชิงนี้แสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลในอาเซียนพัฒนาไปมากเพียงใด คอมเมนต์ที่ 13 ความเป็นทีมและวินัยของทีมชาติไทยน่าประทับใจมาก คอมเมนต์ที่ 14 ดราม่า 5 เซตทำให้รอบชิงนี้น่าจดจำไม่รู้ลืม และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยกับเหรียญทองที่เหมาะสมอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นความรู้สึกของแฟนอาเซียนนะครับ หลังเห็นวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยทุบอินโดคว้าเหรียญทองครั้งประวัติศาสตร์ครับ เรามาปิดท้ายกันที่ดอมชัยวัฒน์เปิดใจหมดเปลือกสาเหตุร้องไห้นัดชิงเหรียญทองวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยทุบอินโดใส่เต็มข้อน้องดอมนะครับชัยวัฒน์เปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ร้องไห้เพราะความกดดันวันนี้ใส่เต็มข้อใส่สุดทุกลูกครับหลายลูกก็ออกฟอร์มปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเหมือนว่ากดดันตัวเองปีที่แล้วตอนรายการซีวีลีกทำไว้ดีเกินปีนี้ก็กดดันตัวเองนิดหน่อยเพราะว่าแมตช์ที่ผ่านมาก็ยังทำไม่ค่อยได้ดีครับพอถึงซีเกมก็ตั้งใจไว้ว่าจะเอาเหรียญทองร้องไห้เพราะกดดันครับแล้วก็ดีใจด้วยครับความรู้สึกมันครึ่งๆส่วนมากจะเป็นเพราะว่าเราได้ปลดล็อกมีรุ่นพี่เข้ามากอดหลายคนทั้งพี่อนุรักษ์พี่อนุชิตพวกเขารู้ว่าผมโดนด่าตลอดโดนโค้ชด่ายังไม่พอมาโดนคอมเมนต์วิจารณ์อีกพี่ๆเขาก็มาให้กำลังใจว่าอย่าคิดมากครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ